ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมของ MySQL Workbench นะครับ Workbench นี่จะเป็นตัวที่จัดการ MySQL หลายคนอาจจะใช้ Navicat หรือว่า Heidi SQL ก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างตัวฐานข้อมูล ผมจะสร้าง Table Member ขึ้นมา โดยผมก็มี Database ขึ้นมาแล้ว นี้ผมจะมาสร้างนะครับ ผมจะสร้าง Member ขึ้นมาเก็บข้อมูลของผู้ป่วย ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมกำลังสร้างนะครับ เป็นโปรเจกต์ระบบคลินิกของทันตแพทย์รักฟัน รักฟันสวยครับผม โอเคครับ ผมจะมาสร้างเมนูนี้ให้มันทำการ list รายการลงมาเป็นข้อมูลผู้ป่วย แต่ก่อนอื่นผมต้องสร้าง MySQL ขึ้นมาก่อนผมต้องสร้างไอ้ฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน ทีนี้ตัวนี้มันจะอยู่ในฐานข้อมูลที่ชื่อ ด้านซ้ายนี่จะเป็น list รายการฐานข้อมูลที่เราสร้างทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ PHP MyAdmin นะครับ คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตัวจัดการ อย่างเช่นผม ใครที่จัดการบนนี้ก็จัดการได้นะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้เหมือนกัน มันจะเชื่อมต่อกันนะครับผม โอเค ตัวนี้มันจะเป็น Database ของตัว DCMDB นะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่ 4 Database อยู่แล้ว ทีนี้ผมจะสร้าง Database ก้อนใหม่ก็คือ Member ขึ้นมา โอเคครับ ผมก็เปิดโปรแกรม ผมก็สร้างผ่านนี้เลยได้เลยนะครับผม ก็ DC ตัวนี้มันจะหน้าตามก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนก็คือส่วน Table ส่วน View นะครับ แล้วก็ Store Procedure Store Procedure มันจะค่อนข้างลึกนะครับ จะเขียนคล้ายๆ SQL Server ก็ได้ หรือเขียนเป็นรูปแบบของฟังก์ชันก็ได้ ในที่นี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ก็เป็นเราจะสร้าง Table ขึ้นมา ผมก็เลือกที่จะ create table ขึ้นมา ผมก็ new member นะครับผม โอเค ID ตอนเดิน ID แล้วเราก็ auto ลงไป auto ก็คือให้มันจัดอันดับอัตโนมัตินะครับผม ก็คือ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ เรียงลำดับต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็น primary key ก็คือคีย์หลัก ต่อไปผมก็จะเป็น full name วาชา เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรสัก 100 120 ก็แล้วกัน ต่อไปก็ name birthday ผมเขียนเป็น b date b d นะครับผมก็คือวันเกิด อันนี้ก็เป็น date เป็น date ก็แล้วกันครับ ตัวนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นอีเมล อีเมลก็ สัก 80 นี้ก็จะเป็น เบอร์โทร phone ครับผม โอเค phone นิดน้อยนิดเดียวก็ประมาณสัก 15 พอ ครับผม ตัวนี้ก็ card ก็คือพวกบัตรประจำตัวประชาชน สัก 20 แล้วก็ Member Code ก็คือรหัสของสมาชิก ผมจะ generate ไปประมาณสัก 60 ตรงนี้ผมขอเป็นชาก็แล้วกัน จะได้ประหยัดเนื้อที่นิดนึง ครับผม ถ้าเกิดใครหายากก็ ค้นหาได้เลย เช่น นะครับ ค้นหาไม่เจอ โอเค ชาสัก โค้ดเราก็ประมาณสัก 20 โอเค ทีนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดได้แล้ว ชื่อได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น section section ผิด sex ก็คือเพศนะครับ นี่ก็ประมาณสัก 25 20 ต่อไปก็เป็น address M ตัวนี้จะเป็นตัว เหลืออะไรอีก ก็เป็น status ก็แล้วกัน status นี้ผมจะไว้เช็คว่าเป็นค่า 1 หรือ 0 ไว้โชว์หรือไม่โชว์อะไรประมาณนี้ครับ ผมกำหนดเป็น int number เดียว นะครับ แล้วผมก็กำหนดให้มันเป็นค่า 1 ตลอด ก็คือใส่ default ไปเป็น 1 เมื่อเราทำการ เพิ่ม field อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ apply เลยนะครับ ก็คือ save ลงทันที มันก็จะขึ้นเหมือนเป็นโค้ด SQL ขึ้นมาว่า มีการ create database ชื่อนี้ แล้วก็ใส่ table นี้ field แต่ละ field ก็จะทำการตึ๊ดๆๆขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง SQL พวกก็ไปลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผม นี่ก็ apply เสร็จแล้วมันก็จะได้ขึ้นมาเป็น field ตัวนี้ ซึ่งเราจะเปิดตารางได้ก็ตรงนี้ครับ นี่รูปไฟฟ้าโอเคสมมติว่าผมลองเพิ่มดู ผมเพิ่มเป็นกนกวันอ้าวไม่ขึ้นกะกรวันนามสกุลสำลีโอเค ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรขึ้นมา โอเค ผมลอง test ดูก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็มันจะเป็น generate code อัตโนมัติเอง แต่ตัวนี้ผมลองเช็คดูว่ามันจะไอ้ status นี่มันจะขึ้นมาเป็น1เองไหมโอเค status เป็น0อยู่เราลองไปแก้ แต่ตอน generate code ตรงเนี้ยมันจะเป็น0อยู่เอ้ยมันจะเป็น1อยู่แล้วนะครับผม โอเค เราลองไปดูในตัวนี้ดู นี่ครับ มันก็จะขึ้นเหมือนที่เราสร้างบนหน้านี้เลย ปกติเราก็จะสร้างบนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเราให้มันแบบว่ามันเร็วขึ้น ในการสร้าง field สร้างอะไรเร็วขึ้นนะครับผม โอเค ทีนี้กี่นาทีแล้ว โอเค ทีนี้ผมจะแสดง list รายการของตัว Member ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมได้เขียน list รายการไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ new member ขึ้นมานะครับ เอาเป็น member list เพื่อให้รู้ว่าเป็นรายการไหน ดีไหมว่า โอเค member list โอเค member list จะอยู่ใน table ของ admin นะครับ ทีนี้ในที่นี้ผมสร้างไอตัวโค้ดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้สร้างเป็น table ไว้เป็น list รายการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราลองแสดงผลก่อน ตัวนี้เป็นโค้ด HTML อยู่นะครับผม ผมก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ทีนี้ผมลองแสดงผลดู มัน นะครับ ตอนนี้มันยังแสดงผลไม่ได้นะครับ เราต้องทำการ ส่งค่าไปยังใน index ก่อน ของผมมันจะเป็นเขียนรูปแบบของ Ajax นะครับ มันจะเขียนค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงครับผม ผมจะส่งค่ามายังหน้านี้ให้มันทำการ base code ขึ้นมาเป็น 64 base 64 นะครับ แปลงโค้ดขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกค่าหน้านั้นลงมา ส่วนเมนูของผมมันจะอยู่ใน admin เมนูตรงนี้ ครับ ผมก็ทำการ copy เมนูแต่ละเมนูลงมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะลิงก์ค่าไป ผมจะลิงก์ค่าจากเมนูตัวนี้ก็คือ เนี่ยครับ ผู้ป่วย ตอนนี้มันยังไม่ลิงก์ ข้อมูลผู้ป่วยนะครับ ผมจะลิงก์ค่าไปหน้า list เมื่อกี้นะครับ ผมก็ทำการ ใส่ลิงก์ลงไปตรงนี้ ปกติเราจะเขียนอย่างนี้นะครับ ปกติ ทีนี้ของผมมันไม่ได้เขียนแบบนี้ มันเขียนเป็นรูปแบบนี้ มันเขียนเป็นรูปแบบ PHP นะครับ เราก็ทำการ echo เสร็จ มันก็จะใส่ค่าของ base 64 encode หรือเปล่า ผมดูนิดนึง ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับ มันจะลิงก์คล้ายๆตัวนี้เลยครับ ผมเขียนผิด มันจะลิงก์รูปแบบของตัวนี้คล้ายๆกัน โอเค แล้วผมก็ใส่คำว่า member ลงไป เพื่อที่จะเรียกไฟล์ member ลงมาในนี้ แต่ว่าของผมมันเป็นชื่อ member list ตัวนี้นะครับ มันจะนำการไปต่อสตริงกับหน้านี้ ก็คือหน้านี้ ครับ มันจะมาต่อสตริงกับ PHP มันก็จะเรียกไฟล์ตัวนั้นขึ้นมา ลองดูครับ ลองเรียกดู ทีนี้มันยัง error อยู่ เพราะว่า มันไม่พบหน้าครับผม มันหาหน้าไม่เจอ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark นะครับผม เพื่อที่จะให้มันเรียกหน้า index เพราะว่าเราส่งค่าไปยังหน้า index ครับ question mark แล้วก็ fls เท่ากับตัว fls นี่หน้าเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้ fls นะครับผม fls นะครับ ตัวเดียวกัน โอเค ทีนี้มันจะส่งหน้าไป ลบนี้ก่อน นี่คือหน้า list รายการที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับผม แต่มันจะยังไม่โชว์ข้อมูล เพราะว่าเรายังไม่ SQL เรียกฐานข้อมูลที่เราสร้างมาเมื่อกี้มานะครับผม โอเคครับ ทีนี้เราจะทำการ เรียก Database ที่เราสร้างขึ้นมามาโชว์ list รายการตรงนี้นะครับ เราก็ประกาศ PHP แต่บางคนจะยังไม่ทำโค้ด connect ลงนะครับ โค้ด connect ก็คือ ของ มันจะอยู่ หน้านี้นะครับ connect นะครับ แต่ของผมมันเรียกในหน้า index แล้วก็คือจบไม่ต้องมาสร้างใหม่อีกรอบนะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคนิดนึง แต่จะเป็นรูปแบบของการเขียน hard code นะครับ จะไม่มี framework นะครับ จะมีแค่ framework Bootstrap ตัวเดียว ไว้สร้างหน้าตาเฉยๆ โอเค มาเขียนต่อกันเลย ทีนี้ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมา 1 ตัว ชื่อว่าSQL ก็ได้ SQL ก็ใส่ลงไป ปิดให้มันด้วย แล้วก็ select ค่า ผมจะ select ค่าทั้งหมดเลยดีกว่า ถ้าทั้งหมดก็ star นะครับ เหมือนที่เคยบอกไว้ตอนนั้น จะเขียนเลย s โอเค นี้ก็ ต่อไปก็ ทำการ query มันขึ้นมา ก็ ประกาศตัวแปรขึ้นมา query ก็ได้ แล้วก็ทำการ MySQL db underscore db นี่นะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วเราก็ใส่ตัวแปรตัวนี้ลงไป นะครับ ใส่ตัวแปรตัวนี้ลงไป แต่เราอย่าลืม connect กับ database ที่เราสร้างขึ้นมาใน code connect ก็คือตัวนี้ นะครับ database ที่เราสร้างขึ้นมา ผมประกาศในตัวนี้นะครับ ปั๊บ แค่นี้ โอเค ทีนี้ ผมก็จะทำการ ดึงตัว Flex Object ลงมา ผมจะเขียนในรูปแบบของการเขียน Flex Object แบบพื้นฐานเลยนะครับ ผมจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้สวยๆ โอเค Flex Object ประกาศลงไป ใช้ loop while นะครับ เปิดปิดวงเล็บ เปิดปิดปั๊บลงมา แต่ว่าเราจะเอาวงเล็บไปปิดข้างหลัง ก็คือให้มันวนลูปไปเรื่อยๆ ตรง tag body แท็ก t body นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ใส่ตัวแปรด้านบนลงไป ก็คือตัวแปรตัวที่เรา query มานะครับ ตัวที่เรา query มา โอเค ตัวที่เรา query มาก็คือตัวแปร query แปร query เขียนตัวแปร query ก่อนก็ได้ โอเค ทีนี้เราก็มาข้างหน้าตัวแปร query นิดนึง แล้วเราก็กำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น data ก็ได้ โอเค data MySQL fact ถ้าใครเขียน array ก็จะเขียนรูปแบบของ array เลยได้เลยนะครับ ถ้า fact array ก็จะเขียนในรูปแบบของ fact array ผมจะเขียนใน object เพราะผมจะดึงไปใช้ในหลายตัวครับผม โอเค ตอนนี้วงเล็บปิดทีนึง ทีนี้ผมก็จะกำหนดตัวแปรมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแปรที่เราจะส่งค่าไปโชว์แต่ละหน้านะครับ data ขึ้นมาผมถึงก็เป็น mid ก็คือชื่อ field นะครับ แล้วผมก็กำหนดตัวแปรแต่ข้างหน้า mid m นะครับผม ทีนี้ตัวต่อไปผมก็จะ m name m full name data m full ปิดให้ด้วย ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นชื่อใน database ของเรา ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เราออกแบบต่อไปผมก็จะ birthday birthday ก็ได้ ทีนี้ผมไม่เอา birthday ไปโชว์ดีกว่า ผมเอาอีเมลไปโชว์ โอเค อีเมลไปโชว์ ผมก็จะปั๊บปึ๊บมาข้างหน้า m e email นะครับ เท่ากับใส่ data ลงไป ตัวแปรที่เราจะเรียกค่ามา ต่อไปก็ m phone หรือเปล่า m phone ตัวแปรข้างหน้าแล้วแต่ใครจะกำหนดนะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะเอาไปโชว์ก็คือใส่ตรงนี้เลย ตรงนี้ผมจะใส่เป็นค่านับค่าไปตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะกำหนดตัว i เท่ากับ 1 ทีนี้ตรงนี้ก็จะ ใส่ค่าตัว i ลงไป i ก็คือหมายเลขลำดับ 1 2 3 4 5 จะให้เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ มาใส่ข้างล่างด้วย นะครับ โอเค ถ้าเขียนในรูปแบบนี้มันจะง่ายเวลาเราเรียกค่าหลายค่านะครับผม อันต่อไปตรงนี้อีเมลเนาะ อีเมล โอเค อีเมล ต่อไปก็ ตรงนี้เป็น full name นี่หว่า เป็นชื่อเต็มครับ ชื่อเต็ม ชื่อ นามสกุล ครับ ข้างล่างเป็นเบอร์โทร โอเค เบอร์โทร ผิดมาแหวน นี่ก็จะเป็น ครับ โอเค ทีนี้เราลองไปดู error นิดนึง error ตรงบวกบวก แสดงว่าผมใส่ผิด ลืม i ก็คือบวกค่า 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะโชว์รายการ list รายการขึ้นมาทั้งหมดแล้ว อีเมลผมเขียนผิดหรอ ให้ดูนิดนึง อ๋อ อีเมลผมไม่ได้ใส่ นะครับผมแล้วผมใส่ xxx @gmail com apply ทุกครั้งนะครับ เวลาที่ทำงานเสร็จ เท่านี้ก็เป็นการโชว์ list รายการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการพัฒนาเลขหน้าหรือว่าอัปเดต delete เพิ่มอะไรต่อไป ก็ต้องไปพัฒนาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเวลาแค่นี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ